สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิวัฒน์ ทัศนกิติ ผมจะมาสอนภาษา JSP นะครับ โอเคครับ ใน part แรกของเรานะครับ ผมจะสอนในเรื่องของชนิดข้อมูลและการแสดงผลนะครับ ชนิดข้อมูลในภาษา JSP นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 8 ชนิดด้วยกันนะครับ ตามที่เห็นนี้นะครับ ชนิดแรกคือ byte นะครับ byte เป็นชนิดข้อมูลนะครับสำหรับตัวเลขจำนวนเต็มเล็กๆ ใช้พื้นที่เก็บแค่เพียง 1 ไบต์นะครับ ต่อไปเป็น short นะครับ short นะครับ short นะครับใช้สำหรับตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ใช้พื้นที่เก็บ 16 บิต หรือ 2 ไบต์นะครับ 1 ไบต์มี 8 บิตนะครับ 2 ไบต์ก็มี 16 บิตนะครับ ต่อไปเป็น int นะครับ ชนิดข้อมูลแบบ int นะครับ เป็นชนิดข้อมูลที่ใช้สำหรับตัวเลขจำนวนเต็มทั่วไปนะครับ ใช้พื้นที่เก็บ 32 บิตนะครับ หรือ 4 ไบต์นะครับ ต่อไปเป็น long นะครับ long ใช้สำหรับตัวเลขจำนวนเต็มขนาดใหญ่นะครับ ใช้พื้นที่เก็บ 64 บิต หรือ 8 ไบต์นะครับ และต่อไปเป็น double นะครับ double ใช้สำหรับตัวเลขทศนิยมนะครับ ใช้พื้นที่เก็บ 64 บิต หรือ 8 ไบต์นะครับ และต่อไปก็คือ char นะครับ คือใช้เป็นชนิดข้อมูลที่ใช้สำหรับนะครับตัวอักษรอักขระทุกชนิดนะครับ ต่อไปเป็น string นะครับ string นะครับใช้กับข้อมูลนะครับที่เป็นข้อความนะครับหรือประโยคนะครับครับและสุดท้ายนะครับคือ boolean นะครับ boolean ใช้สำหรับค่าความเป็นจริงทางตรรกะนะครับ ซึ่งเป็นไปได้เพียงแค่ 2 ค่านะครับ คือ true กับ false นะครับในชนิดข้อมูลนะครับ ตัวอื่นนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึง range นะครับ คือค่าความเป็นไปได้นะครับ ว่ามีเท่าไหร่นะครับ ในการใช้งานจริงเราจะไม่ค่อยจำกันนะครับ อย่างเช่นไบต์นะครับ ควรจะใช้กับข้อมูลค่าเท่าไหร่ อะไรพวกนี้ครับ เราจะไม่ค่อยจำกันนะครับ แต่ก็เรียงตามนี้นะครับไบต์ก็จะเก็บนะครับ เก็บค่าได้น้อยกว่า short นะครับ ไบต์ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ -128 ถึง 127 นะครับ ประมาณนี้นะครับ short ก็เพิ่มขึ้นจากไบต์ มา หลายเท่าตัวนะครับ เราเป็น int แล้วก็เป็น long นะครับ และ double ก็ใช้กับจำนวนทศนิยมนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นการแสดงผลนะครับ การแสดงผลนะครับ เราจะใช้คำสั่ง นะครับ out.println นะครับ out.println นะครับ วงเล็บเปิดแล้วก็ข้างใน เป็น ข้อมูล นะครับ ที่เราต้องการ ให้แสดงผลนะครับ แล้วก็ตามด้วย วงเล็บปิด แล้วก็เครื่องหมายเซมิโคลอนนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมา ยกตัวอย่างนะครับในการเขียน คร่าวๆนะครับ ในส่วนของ part ที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อท่านอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นเข้าไปยังในไดรฟ์ C นะครับ จากนั้นเข้าไปยัง Program Files นะครับ ขอโทษทีครับ จากนั้นเข้าไปยัง Apache Tomcat นะครับ จากนั้นเข้าไปยัง Web Apps นะครับ จากนั้นเข้าไปยัง root นะครับ เข้าไปยัง root เสร็จเนี่ย นะครับ ให้ท่านสร้าง โฟลเดอร์นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า JSP นะครับ จากนั้นก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นก็เข้าโปรแกรม Notepad++ นะครับ เพื่อเขียนโปรแกรม นะครับ จากนั้นก็ Save As ก่อนเลยนะครับ Save As นะครับ เลือก Save As Type เป็น All Type นะครับ แล้วก็ เราตั้งชื่อไฟล์ชื่อว่า test01.jsp นะครับ โอเคครับ คลิก Save นะครับ จากนั้นมันก็จะ save ให้นะครับ เมื่อท่าน save เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ให้ท่านพิมพ์แท็กดังนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเขียนคำสั่งของ JSP นะครับ ท่านจะต้อง พิมพ์แท็กแบบนี้เสมอ นะครับ โอเคครับ เราจะมาเล่นกับชนิดข้อมูลกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเล่นกับชนิดข้อมูลกันนะครับ โดยชนิดแรกเป็นแบบไบต์นะครับ ผมตั้งชื่อเป็นตัวแปร value 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ต่อไปเป็น short นะครับ value 2 มีค่าเท่ากับ 20 นะครับ ต่อไปเป็น int นะครับ value 3 มีค่าเท่ากับ 30 นะครับ ต่อไปเป็น long นะครับ value 4 นะครับ มีค่าเท่ากับ 50 ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น double นะครับ มีค่าเป็นชื่อตัวแปรว่า value 5 นะครับ มีค่าเป็น 66 นะครับ ต่อไปเป็น character นะครับ ชื่อตัวแปร value 6 นะครับ มีค่าเป็นตัว A นะครับ เพราะว่า character นะครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบอักขระนะครับ ดังนั้นต้องกำหนดข้อมูลให้กับ value 6 เป็นแบบอักขระนะครับ ซึ่งจะต้องนะครับถูกครอบด้วยเครื่องหมาย single quote นะครับ และข้างในเป็นข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้คือ A นะครับ ต่อไปนะครับเป็น string นะครับ string จะนำหน้าด้วยตัว S ใหญ่เสมอนะครับ Data type แบบ string จะไม่เหมือนใครนะครับ จะนำหน้าด้วยตัว S ใหญ่เสมอนะครับ string นะครับ value 7 นะครับ เท่ากับ my name is Tun นะครับ ต่อไปเป็น boolean นะฮะ value 8 นะฮะ เท่ากับ true นะครับ ชนิดตัวแปรแบบ boolean นะครับ เป็นไปได้นะครับ2ค่าเท่านั้นนะครับ คือ true กับ false นะครับ คือ true กับ false นะครับ true กับ false true ก็คือเป็นจริง false ก็คือเป็นเท็จนะครับ เป็นตรรกะนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาตัวแปรที่ถูกประกาศขึ้นเหล่านี้นะครับ มาแสดงผลนะครับ และแต่งเติมด้วยลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ เราจะใช้คำสั่งในการแสดงผลก็คือ out.println นะครับ ผมก็จะในบรรทัดแรกผมก็จะสั่งให้มันพิมพ์ประโยคว่า hello world นะฮะ แล้วก็ตามด้วยนะฮะ เราจะใช้เครื่องหมายบวกนะครับเพื่อเป็นการเชื่อมนะครับข้อมูลนะครับ hello world จะใส่สัญลักษณ์ก็ได้นะครับ hello world และตามด้วยอักขระนะครับ และตามด้วยตัวแปรนะครับ value 1 นะครับ โอเคนะครับ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเวลาเราพิมพ์ค่าออกมานะครับ เวลาเราสั่งรันนะครับ บรรทัดมันจะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ เราจะใช้แท็กของ HTML เข้ามาช่วยนะครับ นั่นคือ br นั่นเองนะครับ เราก็ใส่แท็กของ HTML ไปนะครับ ก็คือ br นะครับ โอเคนะครับ value true นะครับ โอเค แล้วก็เราจะสั่งโชว์ค่าที่เหลือหมดเลยนะครับ ในตัวแปรชื่อต่างๆนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้คลิก Save นะครับ จากนั้นพับลงนะครับ พับลงเสร็จนะครับ ให้เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ นั่นคือ Internet Explorer นะครับ จากนั้นพิมพ์ http // localhost ตามด้วยหมายเลขพอร์ต 8080 slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ ตามด้วยชื่อไฟล์ test.jsp กด enter ปรากฏว่าไม่ขึ้นมาครับ โอเค มันไม่ขึ้นมาเพราะว่าผมใส่ชื่อไฟล์ผิด โอเค เป็น test 01 กด enter ไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ท่านก็จะเห็นผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ ตามที่เราได้ทำการเขียนโปรแกรมไว้นะครับ ดังนี้นะครับ Hello World นะครับ โชว์ Hello World มาละ แล้วก็ตามด้วย t นะฮะ นะครับ t นะฮะ t จะอยู่ถัดจากสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วตามด้วยค่า value 1 คือ 10 นะฮะ value 1 มีค่าเท่ากับ 10 นะฮะ มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ ตัวแท็กของ HTML นะครับ คือแท็กขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองนะครับ br นะครับ แล้วก็ตามด้วย value 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ โอเคครับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ และคราวหน้าเราจะมาต่อกันใน part ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ